สองสาม
สวัสดีครับพวกเรารวมญาตินะครับผมวันนี้เราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครับ
อย่า
Yeah.
ก็ วันนี้เราจะมาเล่นคอนเทนต์คำต้องเชื่อมกันนะครับ เราได้ inspire มาจากพี่ๆยกกำลังนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกติกากันเลยครับว่าเล่นกันยังไง ไปดูเลยครับ
ไปเล ย
กติกาการเล่นเกมคำต้องเชื่อม by ยกกำลัง 1. ผู้เล่นจะต้องพูดคำนาม โดยคำที่พูดออกมาจะต้องเชื่อมโยงกับคนก่อนหน้าเท่านั้น เล่นวนไปเรื่อยๆ 2. ห้ามคิดคำเกิน 5 วินาที 3. ห้ามพูดคำซ้ำกับคนอื่นในรอบ 4. ห้ามพูดคำที่ไม่ใช่คำนาม ถ้าเป็นคำกริยาสามารถใช้การและความนำหน้าได้ เพื่อให้เป็นคำนาม 5. ผู้เล่นสามารถ challenge คนอื่นได้ เมื่อรู้สึกว่าคนพูดมีคำที่ไม่เชื่อมโยงกับคนก่อนหน้า โดยผู้เล่นที่เหลือจะต้องลงความเห็นว่าเห็นด้วยหรือไม่ กติกาการ challenge หากผู้เล่นส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการ challenge คนที่โดน challenge จะต้องออกจากเกมในรอบนั้นไป คนที่ challenge จะได้1คะแนน แต่หากไม่เห็นด้วย คนที่ challenge ต้องออกจากเกมในรอบนั้นไปแทน ตามนี้
หนึ่งสองสามครั้งที่หนึ่งนะคะ เริ่มได้ค่ะ ให้คำใบ้ว่าโซดา
น้ำแข็ง
เหล้า
เบียร์
บุหรี่
ไฟแช็ก
น้ำมัน
ก๊าซ แก๊ส
พลังงาน
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ใครออกน้ำมันอะ น้ำมันตายนะมันมีคนน้ำแข็งไปแล้วค่ะ มิกตาย
อ๋อ
AI เล่นโหดอ่ะ
โอเคค่ะ
ไม่อะไรตังค์ไม่ได้แป๊บนึง
ต่อไปค่ะ เริ่มค่ะ
เราเริ่ม
ท้องฟ้า ทอง
แม่น้
น้ำแข็งครับ น้ำแข็งครับ น้ำแข็งครับ
ตายค่ะ ต่อไปค่ะ เริ่มค่ะ
ภูเขา
ป่าไม้
ดิน
เออตายตาย
ตายค่ะ
สี
ทะเล
ทราย
ดิน ดิน ดิน
ไปแล้ว
ตายค่ะพี่บาส เริ่มพี่การค่ะ
เหลือกี่ใครเหลือเอ้ยเหลือกี่ใครเหลือกี่คน
ผู้คน
เหลือที่ใคร
พี่การเริ่มค่ะ
ผู้คนผู้คน
ไปเทิร์นนะ
รถเมล์
สยาม
แฟชั่นไอแลนด์
เดอะมอลล์
ห้างสรรพสินค้า
วินมอเตอร์ไซค์
แท็กซี่
รถเมล์ รถเมล์ รถเมล์
สาม
ตายค่ะซ้ำ
อ๋อ
ค่ะเริ่มได้ค่ะ
ฟุตบอล
โก
ผู้รักษาประตู
นักเตะ
โค้ช
กระดานการเล่น
Marker ตัว marker
รองเท้าฟุตบอล
อ้าว
ฟุตบอล
ตายค่ะพี่ตี
ฟุตบอลมาไหนวะ
ฆ่าตัวตาย
เกมแรก
เกมแรกคนชนะคือการ
เย้
The winner
เดี๋ยวไปดูตาที่สองกันเลยครับ นะครับก็จะมีการเปลี่ยนตัวนิดหน่อยเป็นบอทของเรา
AI
AI
มาเล่นแทนตากล้องไม่มาเล่นแทนเติ้ลนะครับ
AI คน
เพราะว่าเติ้ลติด
keyword คำแรกของเรานะครับ คือคำว่าฟุตบอลนะครับ เริ่มจากการนะ
สนามหญ้า
ลม
น้
ดิน
ำไฟ
อากาศ
นก
สัตว์
เลื้อยคลานเลื้อยคลาน
อ่ะถือว่าตอบคำไหม
ตอบคำ
เลื้อยคลาน
ตอบคำตายค่ะ
ตายครับ
เลื้อยคลานเป็นกี่ยาด้วย
แป๊บนึงครับทุกคนคำไอ้มิกตาย
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
แป๊บนึงครับทุกคน แล้วพอเลื้อยคลานแปลว่าเป็นกิริยาถูกไหม
ค่ะกริยาค่ะ
ถูกเพราะฉะนั้นก็เรื่องที่แปลเข้าครับ
จิงโจ้
ตายตาของเราเลย
กระต่าย หมู
หนู
แพะ
แกะ
สเต็ก เนื้อ ไอ้บิ๊กตาย
นับเลยนะพี่ตาย
เริ่มจากใครวะเต๋า
ห้องเรียน
คุณครู
กระดานไว้บอร์ด
นักศึกษา ช็อก
ลิควิด
ปากกา
การตาย
การตาย
ทำไมกูไม่ตอบแบบนั้นวะ
แอร์พัดลม
เพดาน
ไฟฟ้า ไฟฟ้า ไฟฟ้า
ตาย กูไปไปแล้วค่ะ
ไฟฟ้า อ่ะ แล้วก็ รองเท้า ถูกค่ะ
อ้าวไม่ถูกเลย battle นะครับสองคน
เต๋าเต๋า เก้าอี้
กีตาร์
สาย
ดีเยี่ยไม่ได้
เรียบร้อยครับ
อ๋อเรียบร้อยครับ
สายดีเรียบร้อยครับตอนนี้ผมชนะ
ถูกครับ
เก่งอะไรเรื่องของเขา
ไม่เอาดีวะตายแล้วก็